อย่าลืมนะไอ้
ครับครับ
เราสำล้อนี่ทั้งหมดของเฮานี่มีถึง30คันบ่
เรื่อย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 ครับ
เลยอยู่บ่
ครับครับครับ
หมดเทศบาลนี่ไหม
ประมาณนั้นแหละครับ
บ่อ๋อจ้ะ พ่อลุง วันเสาร์นี่ตอน 4:30 ถึง 5 โมงเช้าเด้อ
ครับ
เขาจะมีข้าวกล่องมาแจก หน้าเสาธงนี่แต่ว่าเขาจะให้แต่สำล้อ
ครับครับ
จ้ะพ่อลุงอายุเท่าไหร่แล้วนี่
73แล้วครับ
โอ้คนบ้านใดนี่
ผมคนบ้านนี่แหละบ้านโนนแหน่
โอ้บ้านโนนแย่
บ้านโนนสำราญบ้านโนนสำราญบ้านถึงบ้านโนนแหน่
อ๋อบ้านโนนสำราญโอ้โอ้โอ้ปกติพ่อลุงนี่มักใส่รองเท้าผ้าใบบ่นี่บ่
ก็มักอยู่ครับบางเที่ยก็ใส่อยู่
บ่
บางเที่ยก็บ่ได้ใส่ก็ละ
บ่
ถ้าถีบรถหน้าหนาวก็ใส่อยู่ครับ
อ๋อ
หน้านี่บ่ค่อยได้มัน
อ๋อเราวังอาทิตย์ก่อนนี่เขาแจกข้าวกล่องอยู่ตรงนี้พ่อลุงนี่ไปเอาบ่
บ่ครับ
บ่อ๋อแต่ว่าที่นี่มันบ่ทั่วถึงเขาอยากให้แต่สำล้อนะ
ครับ
เออจ้ะ
มื้อวันไหนก็ครับ
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์
ค่ะวันเสาร์มื้อฮื้อ
ตอนแรก
บ่ยามเช้า ยามเช้าเพราะว่า กินแล้วมันจะได้ไม่แห้ง
ครับ
กันนะกินยามแลงก็กินแล้วนอนมันก็บ่อันไหนบ่อันนี้เนาะเออ จังไดก็บอกต่อในเด้อจ้ะจ้ะ มื้ออื่นมีนัดกันอยู่เสาธงรถไฟ
เขาจะแจกเขาบ่
แมนอย่าลืมเด้อบอกแน่บอกพี่บอกน้องเฮา
เป็นม่วง
ฮะ
เป็นม่วง
4 โมงเช้าถึง 5 โมงเช้า
ไปยังไง
ไปเอาข้าวกล่องแจกเด้อน่าจะได้อยู่ดอกคนละ
ทำนี่ก็บ่ได้ โอ้นั่นๆถามเขา
บ่จะมาบอกว่ามื้ออื่นให้ไปเอาข้าวกล่อง
ถามก็บ่ได้
บอกกันเด้อเนาะ บอกกันอย่าว่าจังซั่นอยู่นำกันก็ฮักกันตัว เออ มื้ออื่นน่ะอ้าย มื้ออื่นจะบอกหมู่เจ้าว่าให้ไปเอาข้าวกล่องอยู่หน้ารถไฟตรงเสาธงเด้อจัก4 โมงเช้า 5 โมงเช้าเด้อ เอออยู่นำกันอย่าเขียดกัน <laughs> เด้อ จะได้อยู่ดอกคนละสองกล่องแล้วก็ รบกวนซอยบอกต่อๆกันนะเด้อเพราะว่าผู้เพิ่น
อยากกินหมูอยากกินได้อยากกินน้ำหลาย
จ้ะเพราะว่าผู้เพิ่นตั้งใจเอามาให้เพิ่นจะได้ มีความสุขนะเพิ่นจะได้สบายใจเพิ่นอยากให้สำล้อได้กินนะ จ้ะจ้ะ ไอ้สำล้อสองคนไปรับแจกข้าวกล่องอยู่หน้าเสาธงรถไฟนะเด้อตอนนี้เขากำลังรออยู่ จ้ะ
เอาอะไรจะตั้งได้ทำไมไม่เปิดกระเป๋าเลย
เอาตั้ง ไม่มันเปิดไม่ได้ เอาออกมาเป็นทีละกล่องลูกวางเรียง ถึง30ขั้นมาอ้าย ถึง30ขั้นมาคะ
นี่เดียวเราไปบอก
ไปบอกอยู่ มันบางหนึ่งขับรถบางเหลืออยู่ 3-4 ขั้นล่ะเดี๋ยวเขานำกดมา บางหนึ่งขับรถเบิงล่ะ เพราะ <laughs> ว่าผู้เพิ่นอันเฮ็ดเขากองมาให้เพิ่นตั้งใจหลายเพิ่นตั้งใจอยากให้สำล้อนะเพราะว่าเพิ่นเคยเป็นลูกค้าสำล้อ ตาชื่นแม่นบ่ อ๋อ
ที่น้ำหามือนั่นน่ะ
อันแม่นตาชื่นเดี๋ยวจะไปหาอยู่เฮือนอยู่
ว่า
จ้าตาชื่น หนูบ่อยู่แถววัดจิงอี้ แต่ว่าผู้เพิ่นอัน มีน้ำใจเฮ็ดข้าวกล่องมาให้นี่เพิ่นอยู่บ้านบูสูง จ้าเพิ่น เคยนั่งสำล้อ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ดอกเพิ่นอยู่ต่างประเทศ จ้า เพิ่นมาบ่ได้มันติดโควิด เพิ่นอยากให้สำล้อได้กินเพิ่นว่า ก็จังไดก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก็สาธุกับเพิ่นผู้เพิ่นมีน้ำใจเฮ็ดมาให้ แต่ว่าถามว่าทุนเพิ่นหลายบ่ทุนเพิ่นก็บ่ได้หลายดอกเพิ่นก็ลูกชาวบ้านคือเฮานี่แหละจ้า จ้า สองกล่องนะคะเพราะว่า สำล้อเพิ่นจะได้อิ่มด้วยค่ะอันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจของผู้เพิ่นเป็นลูกหลานบ้านเฮาด้วยค่ะอยู่บ้านบูสูงนามสกุลอุปสาร มาดามแอมเพิ่นอยากให้สำล้อได้กินได้มีแห้งได้อยู่น้ำ ขออนุญาตสำล้อก่อนค่ะขออนุญาตสำล้อก่อนค่ะ ให้เด็กหน่อยกล่องหนึ่ง ค่ะ คนละสองกล่องได้ค่ะอิ่มอยู่ดอกหน้าถึงมือแรงเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ หูแล้วหูแล้ว คุณตาคุณตาคุณตาผู้นี่มานี่มาหาหนูเนี่ย อันอยู่บ้านใดนี่
อยู่ในเมืองลูก
บ่คุณตาซื้อหยัง
ชื่อโกมลครับ
ฮะ
โกมล
อยู่บ้านใด
อยู่หน้าวัดจิงอีนี่ครับ
บ่เอ้าอยู่แถวเดียวกันกับหนูตัว
บ่
อายุเท่าใดนี่
69ครับ
โอ้ เลขกำลังงามคือจังมาบอกหนูก่อนหนูจะได้ถือเลข
มัน ว่าเจ้าของก็บ่ได้ฮู้คือกันบ่ได้ซื้อ
บ่
มันแบบว่าปีเดียวก็รอสิบมันนะ คือว่าเขาออกแบบว่าเอาใจในหลวง
อ๋อ บ่อ๋อเราบ้านคุณตาอยู่หน้าวัดจิงอี้นี่อยู่ติดกับบ้านผู้ใด
69 อยู่แบบอยู่ติดกับอันนี้นะฟาร์มท่านท่อง
อ๋อบ้านหนูตัวนั้นซอยบ้านหนูอยู่ไอ้ตรงขามอูบักแอ้น่ะ
ก็ โอ้หูอยู่
หนูอยู่บ่
หูอยู่ครับ
หนูไปหาตานี่หนูไปหาเด็กตรงไหน
อยู่แบบตรงขามครับ
ฟาร์มทันท่อง
บ่าวตรงขามครับ อันนี้บ้านเจ้าแขกกันนะ
หมดยัง เออ เอาไปให้คนละอันเด้อ
บ้านเจ้าแขกกันนะ
เออให้คนละ เออ ให้เพิ่นมาเอา
บ้านสมุบุญจันทร์เนี่ยนะ
อ่ะ บ้านสมุบุญจันทร์บ่
ตรงขามกัน
บ่
ครับ
มีเบอร์โทรบ่
ครับไม่อยู่ครับ
ที่เหลือขออนุญาตอันแบ่งปันกันไปเด้อจังไดรอบไม่เด้อรอบไม่เด้อเท่าเด้อมันมาได้ซ้ำนี่ <laughs> รอบไม่เด้ออันผู้เพิ่นไอ้มีความตั้งใจเพิ่นอยากให้สำรอก่อน จังไดขาดเหลือบกพร่องจังไดก็ขอโทษเด้อ จ้าจ้าอยู่ดีมีแห้งกันสุขคนเด้อ เหลือบ่ล่ะ นั่นท่านผู้เพิ่นยางมานั่น ให้เพิ่น ให้เพิ่นอีกก็ได้นั่นลูก ให้เพิ่นอีก โอเคสาธุน้ำอยู่ดีแม่ง
ครับ
อยู่ตรงขามบ้านสมุบุญจันทร์มันว่ามีเบอร์โทรบ่
288
พอลุงเด้อ
ครับสมพร
จ้าจ้าจ้า ท่านเขาให้เงินเติมไป20 บาทเด้อเอา ยังเพิ่นบ่
จักแล้วผมก็บ่เคยเห็นหน้าที่
ให้ลูกไอ้ผู้เพิ่นไอ้มี ใจเป็นกุศล
ครับครับ
อัน ให้มานี่ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะให้เพิ่นสู้ๆเพิ่นก็ลูกชาวบ้านเฮานี่แหละก็ ไปสู่ไปมันเอากับชีวิตนี่แหละ
ครับครับครับ
เนาะตาเด้อตารักษาสุขภาพเด้อตาเด้อ
ครับครับครับ
จ้าจ้าโอเคจ้าจ้า นี่คือสภาพบ้านตาชื่นเด้อ ตาชื่น ตาชื่น
ครับ
ปกติ ออกถีบสำล้อนี่จักโมง
ตี 5ตี 4ตี 5เนี่ยออกไป
บ่ไปตลาดสดอย่างเดียวเลยบ่
ไปตลาดสดทางแถวนั้น
บ่
ครับ
ค่าเช่าเดือนเท่าไหร่นี่
บ่ได้เช่าบ้านผมเอง
อ๋อบ่
ครับ
อ๋อ อ๋อที่ตรงนี้มันมีโฉนดอยู่บ่
มันเป็นที่ราชพัสดุ
อ๋อ อยู่ผู้เดียวเนาะลูกเต้าบ่มีเนาะ
มันมีแต่ก่อนเอาคนมาอยู่เป็นหมู่อยู่เขากลับบ้านไปก่อน
เออเห็นอยู่ผู้หญิงคนนั้น
เออนั่นละอ้วนๆนั่นละ
เออ
จักสิมามื้อใดบ่ฮู้ยังไงก็ได้
เออ มากก็เบิ่งกันเอา
ครับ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 
บ่มากก็พ่อได้มีหมู่
ครับครับครับ
ตาชื่น มีคนฝากเงินมาให้
ทางไหน
อัน เพิ่นอยู่ต่างประเทศดอกเพิ่นเป็นครูสมรสของชาวต่างชาติเป็นฝรั่งตาชื่น
ครับ
เอาแม่เงินนี่
มาตั้งเป็นฝรั่งบัดนี้ไผน้อย
เพิ่นเป็นเมียฝรั่งที่เพิ่นเอาข้าวกล่องมาแจกมื้อนั้นละ
บ่
เออ เพิ่นชื่อมาดามแอม เป็นคนวังหิน อันให้พรลูกหลานแน่ผู้เพิ่นให้เงินมาใส่เนี่ย
โอ้ย
เออ
มีความสุขความเจริญเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
เออ เออ จ้ะ
อายุมั่นขวัญยืน
อ๋อจ้ะ
เพิ่มไปร่มโพธิ์ร่มไทรของเพิ่น
จ้ะสาธุนำเด้อตาชื่นเด้อ
ครับเพิ่น
ให้รักษาสุขภาพเด้อตาชื่น
ครับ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 
อันเลี้ยงแมวนำบ่
แมวมีตัวเดียวตัวนั้นตายเบิดเหรอ
บ่โอ้เลี้ยงแมวนำตัวนี้
ครับครับ
โอ้แมวเป็นก็งามเนาะ
เพิ่นอยู่ประเทศใดล่ะ
อยู่ อีหยังเนาะเนเธอร์แลนด์หรือนอร์เวย์บุหรืออีหยังบุจำชื่อบ่ได้
โอ้เดี๋ยวกลับมา